ครับสวัสดีพี่น้อง อีสานม่วนชื่นบ้านมาก็ได้มา ถ่ายถ้ำภูผาแดงนะพี่น้องเนาะ โอ้ยางมาเนี่ยก็สูงนะพี่น้องเด้อ พูดล่ะสั้นจีดีเลย เดี๋ยวยังอีก สูงเติบที่พี่น้องเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ้ง สูงปานไหน ถ้ำภูผาแดงเนาะ อำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ยังมาทะลุมันเหลือไกลปานไหนเนี่ยจะมองจักเลยพี่น้อง ย่างขึ้นทั้งเขาไปเรื่อยๆก่อน โอ้ ย่างไปเบิ้ง โอ้เหลือไกลอยู่พี่น้อง เดี๋ยวติดตามมาเบิ่งถ้ำพี่น้องมาเนี่ย บ่ทันได้ฮอดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เมีย สูงสูง บ่รู้ว่าถ้ำหรือสิใหญ่สิน้อยก็จังบ่ทันรู้เลยพี่น้อง เออ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เห็นปากถ้ำแล้ว โอ้ พี่น้อง ถ้ำพ้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มาผู้เดียวพี่น้อง หมู่เพิ่นอยู่ด้านล่างบ่ขึ้นมา ขึ้นมาบ่ไหวสูงหลาย โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งถ้ำนะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งถ้ำพี่น้องมาเนี่ย ถ้ำภูผาแดงพี่น้อง อำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเด้อ โอ้ จังได โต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  ขออนุญาตนะปู่เด้อ ถ่ายลอดถ้ำเด้อพี่น้องเลย โอ้ มืดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สาธุ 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 ถ้ำภูผาแดงพี่น้อง สิมืดเนี่ย มองเห็นมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอามาด้านในเลย โอ้ นี่เป็นเจดีย์น้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เกียร์กระไหลพี่น้อง สาธุ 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 โอ้ เป็นแปลว เป็นแปลวจงปงเลยพี่น้อง โอ้ เพิ่นต่อไฟฟ้ามันพี่น้อง อันนี้ก็แปลวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แปลวหนึ่ง ถ้ำเขาแดง ถ้ำเขาแดงพี่น้อง ถ้ำภูผาแดง ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ